สวัสดีครับ หนึ่งในการตั้งค่าของ iPhone ที่ทำให้เราสามารถประหยัดแบตเตอรี่ของเครื่องได้ ตั้งค่าเองได้ง่ายๆ เห็นผลทันที นั่นคือการตั้งค่าบริการของระบบนั่นเองครับ ในคลิปนี้เราไปดูการตั้งค่าบริการระบบใหม่ล่าสุดใน iOS ยี่สิบหก ว่าต้องตั้งค่าอะไรบ้าง ควรเปิดหรือปิดรายการไหนเพื่อให้ประหยัดแบตเตอรี่ และแต่ละรายการเอาไว้ทำอะไร วันนี้เราไปชมกันเลยครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย แล้วแตะเลือก แตะบริการหาตำแหน่งที่ตั้ง ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา ตรวจให้แน่ใจว่าสวิตช์บริการหาตำแหน่งที่ตั้งเปิดอยู่ครับ จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แล้วแตะบริการระบบ รายการตั้งค่าต่างๆ จะแสดงขึ้นมา พร้อมสวิตช์ตัวเลือกในการเปิดและปิดการใช้งาน ไม่เพียงเท่านั้นเพื่อนๆจะเห็นหัวลูกศรแสดงขึ้นมาที่หน้าสวิตช์ให้ทราบด้วยครับสำหรับลูกศรสีม่วงแสดงให้ทราบว่ารายการตั้งค่านั้นได้ตำแหน่งที่ตั้งของเราเมื่อสักครู่นี้ และสำหรับลูกศรสีเทาแสดงให้ทราบว่ารายการนั้นได้ตำแหน่งข้อมูลของเราใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ เราไปดูที่รายละเอียดการตั้งค่าแต่ละรายการกันเลยครับ เริ่มกันที่การกำหนดค่าระบบหรือ System Customization การตั้งค่าในส่วนนี้ iPhone ของเราจะกำหนดลักษณะพฤติกรรม และการตั้งค่าของระบบเอง โดยใช้ตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบันของเราครับ ตัวอย่างเช่น การเปิดใช้งานการชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่เมื่อเพื่อนๆอยู่ที่บ้าน แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ข้อมูลในส่วนนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวที่เก็บไว้ในเครื่องของเราเท่านั้น ไม่ได้แชร์กับใครแม้แต่กับ Apple เองครับ ถ้าเพื่อนๆเปิดใช้คุณสมบัติการชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่ ต้องเปิดการตั้งค่านี้เอาไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้ก็ปิดได้เพื่อประหยัดแบตเตอรี่ การตั้งค่าถัดมาการค้นหาเครือข่ายโทรศัพท์หรือ Cell Network Search การตั้งค่านี้จะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเสาสัญญาณของเซลล์ภายในระยะอุปกรณ์ Apple ของเรา และตรวจสอบการรับสัญญาณในพื้นที่ของเราเพื่อกำหนดรูปแบบการใช้เซลล์ ความแออัดของเสาสัญญาณและอื่นๆ นี่ไม่ใช่การทำงานที่จำเป็นเพื่อนๆสามารถปิดได้เลยครับ เราไปดูที่การตั้งค่าถัดไปการจัดการอุปกรณ์ หรือ Device Management การตั้งค่านี้จะใช้คุณสมบัติ Apple Mobile Device Management หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า เอ็ม ดี เอ็ม ที่ผู้ดูแลระบบ ไอ ที หรือ แอดมิน ไอ ที ของบริษัท องค์กร สถานศึกษา ใช้ในการตั้งค่าระบบความปลอดภัยและไร้สายสำหรับ iPhone หรือ iPad ที่ให้พนักงานใช้งานครับ ถ้า iPhone หรือ iPad ของเพื่อนๆ ใช้งานแบบส่วนตัว ซื้อมาใช้งานเองไม่ได้เป็นขององค์กร ไม่ได้เป็นของบริษัท ไม่ได้อยู่ในระบบ เอ็ม ดี เอ็ม ให้ปิดสวิตช์นี้ได้เลยครับ สำหรับสวิตช์การเชื่อมต่อกับดาวเทียมหรือ Satellite Connection การตั้งค่านี้เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยให้ผู้ใช้ สามารถส่งข้อความและติดต่อบริการฉุกเฉินได้ เมื่ออยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณเซลลูลาร์หรือ Wi-Fi โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่เดินทางไปยังพื้นที่ห่างไกล ช่วยให้เราสามารถส่งข้อความหรือขอความช่วยเหลือในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ แม้ไม่มีการเชื่อมต่อเครือข่ายโทรศัพท์ปกติ และทำให้ iPhone สามารถเข้าถึงตำแหน่งปัจจุบันของเราได้ เพื่อแชร์ตำแหน่งของเราได้นั่นเองครับ แต่ตอนนี้บริการนี้รองรับเพียงบางประเทศและภูมิภาคเท่านั้น ยังไม่รองรับทั่วโลก ในไทยก็ยังไม่รองรับ เพื่อนๆสามารถปิดไปก่อนได้ครับ ถ้าเดินทางไปใช้งานในประเทศที่รองรับ หรือเปิดบริการในไทยเมื่อไหร่ ถ้าจำเป็นต้องใช้ค่อยเปิดอีกทีก็ได้ครับ ถัดมาการเตือนและการทำงานอัตโนมัติของคำสั่งลัด หรือ Alerts and Shortcuts Automation สวิตช์นี้มีหน้าที่ควบคุมการเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งสำหรับคำสั่งลัด ที่ทำงานอัตโนมัติ และอาจต้องการข้อมูลตำแหน่งของเราครับ โดยเมื่อคำสั่งลัดที่เราสร้างไว้ มีการกำหนดเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งที่ตั้ง เช่น การเปิดหรือปิดโหมดบางอย่างเมื่อคุณถึงสถานที่ที่กำหนดไว้ ฟีเจอร์นี้จะอนุญาตให้ระบบเข้าถึงตำแหน่งของเรา เพื่อให้คำสั่งลัดทำงานตามที่ตั้งค่าเอาไว้ หรือเมื่อคำสั่งลัดต้องใช้ข้อมูลตำแหน่ง เพื่อส่งการแจ้งเตือนหรือดำเนินการบางอย่าง ระบบจะใช้การตั้งค่านี้เพื่อเปิดหรือปิดการแจ้งเตือนเกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้งของเรา ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้คำสั่งลัดที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งที่ตั้ง สามารถปิดการใช้งานได้เลยครับ สวิตช์ถัดมาการท่องเว็บภายในแอป หรือ In-App Web Browsing เกี่ยวข้องกับการใช้บริการตำแหน่งที่ตั้ง เมื่อเราเข้าถึงเนื้อหาในเว็บ หรือลิงก์ต่างๆผ่านเว็บเบราว์เซอร์ภายในแอป เช่น เวลาที่เพื่อนๆเปิดลิงก์จากแอป Facebook แล้วลิงก์นั้นๆเปิดในแอป Facebook แทนที่จะเปิดใน Safari โดยตรง แล้วหน้าเว็บที่เปิดนั้นต้องการข้อมูลตำแหน่ง เช่น การค้นหาร้านค้าใกล้เคียง หรือแสดงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ ระบบจะใช้ตำแหน่งของเราเพื่อตอบสนองคำขอเหล่านี้ หรือต้องการตำแหน่งของเราเพื่อแสดงข้อมูลโฆษณาที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่ง ถ้าไม่ต้องการให้การทำงานของเว็บเบราว์เซอร์ในแอป เข้าถึงตำแหน่งของเราได้ ให้ปิดสวิตช์นี้ได้เลยครับ เมื่อเพื่อนๆเปิดการใช้งานการโทรผ่าน Wi-Fi จากการตั้งค่าโทรศัพท์ ถ้าตำแหน่งสถานที่ที่เราอยู่สัญญาณมือถืออ่อน แต่มี Wi-Fi แรง ก็สามารถรับสายและโทรออกได้ตามปกติเลยครับ โดยเมื่อเปิดใช้งานแล้วในการตั้งค่าบริการระบบ จะมีสวิตช์การโทรผ่าน Wi-Fi แสดงขึ้นมา เมื่อเราเปิดสวิตช์นี้เอาไว้ และโทรศัพท์ผ่านสัญญาณ Wi-Fi ในจุดที่สัญญาณมือถืออ่อน iPhone จะส่งข้อมูลตำแหน่งปัจจุบันของเราไปให้เครือข่ายด้วยครับ เพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉิน ในต่างประเทศกฎหมายเคร่งครัดเรื่องนี้มากครับ เพื่อให้หน่วยกู้ภัยรู้พิกัดที่แน่นอน หากเราโทรขอความช่วยเหลือผ่าน Wi-Fi แต่ในประเทศไทยการใช้งานทั่วไปมักจะอิงตามตำแหน่งที่เราลงทะเบียนเอาไว้กับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต หรือ cell site ใกล้เคียงอยู่แล้ว การปิดสวิตช์นี้ในการตั้งค่าบริการของระบบ ไม่ได้ทำให้คุณสมบัติการโทรผ่าน Wi-Fi ใช้งานไม่ได้นะครับ เพื่อนๆยังสามารถโทรผ่าน Wi-Fi ได้ตามปกติ เสียงชัดเหมือนเดิม และช่วยประหยัดแบตเตอรี่ได้เล็กน้อย เพราะไม่ต้องคอยเช็คพิกัดตำแหน่งนั่นเองครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ หรือกังวลเรื่องความแม่นยำสูงสุดหากเกิดเหตุฉุกเฉิน แนะนำให้เปิดเอาไว้ครับ การตั้งค่าถัดมาข้อมูลระบุสินค้า Apple Pay หรือ Apple Pay Merchant Identification เป็นการระบุตัวตนผู้ประกอบการค้าของ Apple Pay โดย iPhone ของเพื่อนๆจะใช้ตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบันของเรา เพื่อระบุชื่อผู้ประกอบการค้าที่แม่นยำยิ่งขึ้นเมื่อเราใช้ Apple Card ของเรา ถ้าเพื่อนๆไม่ได้อยู่ในประเทศที่รองรับ Apple Pay และ Apple Card และไม่ได้ใช้งานปิดได้เลยครับ โดยเฉพาะในไทยปิดไปเลยครับ เพราะยังไม่รองรับ สังเกตได้ว่าไม่มีหัวลูกศรบอกการใช้งานตำแหน่งแสดงขึ้นมาเลยครับ ถัดมาค้นหา iPhone ของฉันหรือ Find My iPhone จะใช้ตำแหน่งที่ตั้งเพื่อค้นหาตำแหน่งของ iPhone ที่ลืมหรือสูญหาย แนะนำให้เพื่อนๆเปิดเอาไว้เสมอครับ เวลาที่เครื่องหายลืมเครื่อง ก็สามารถใช้แอปค้นหาของฉันในการระบุตำแหน่งของเครื่องได้ครับ สำหรับสวิตช์คำแนะนำและค้นหา หรือ Suggestion and Search เป็นการตั้งค่าที่เกี่ยวข้องกับการใช้บริการตำแหน่งที่ตั้ง เพื่อปรับปรุงผลลัพธ์ของคำแนะนำและการค้นหาในระบบของ iOS ให้สอดคล้องกับตำแหน่งที่ตั้งของเรา เช่น เมื่อเพื่อนๆพิมพ์คำว่าร้านกาแฟ ระบบอาจจะแนะนำร้านกาแฟที่อยู่ใกล้ตำแหน่งปัจจุบันของเรา หรือเมื่อเราค้นหาสถานที่หรือบริการใน Spotlight หรือ Safari ระบบจะใช้ตำแหน่งปัจจุบันของเราเพื่อแสดงผลลัพธ์ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ การเปิดสวิตช์นี้จะช่วยให้คำแนะนำและผลลัพธ์การค้นหาในระบบของ iOS ตรงกับความต้องการของเรามากขึ้น และระบบจะแนะนำสถานที่บริการ หรือข้อมูลที่เหมาะสมกับตำแหน่งของเราได้แม่นยำยิ่งขึ้น ถ้าไม่ได้ใช้คุณสมบัตินี้ก็สามารถปิดได้ครับ ถัดมาแชร์ตำแหน่งที่ตั้งของฉันหรือ Share My Location เพื่อนๆสามารถเลือกที่จะแชร์ตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบันของเรากับผู้อื่นแบบชั่วคราวหรือแบบต่อเนื่องก็ได้ครับ โดยดำเนินการได้ภายในแอปบางแอป เช่น ข้อความและค้นหาของฉัน ถ้าไม่ได้คิดจะแชร์ก็ปิดได้เลยครับ แต่ถ้าต้องการให้ค้นหาตำแหน่งของเราได้ค้นหาตำแหน่งของเราพบ ให้เปิดเอาไว้ครับ เช่น กรณีที่ต้องการทราบว่าสมาชิกในครอบครัวหรือคนที่รักอยู่ที่ไหนบ้าง เป็นต้น ถัดมาการตั้งค่า Time Zone การตั้งค่านี้จะปรับนาฬิกาและปฏิทินของเรา อ้างอิงจากตำแหน่งปัจจุบันของเราโดยอัตโนมัติครับ เช่น เวลาที่เราเดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศ เหมาะสำหรับนักเดินทาง แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เดินทางท่องเที่ยวแบบข้ามโซนเวลา เช่น เดินทางไปต่างประเทศ ก็สามารถปิดเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ให้กับเราได้ครับ การตั้งค่าถัดมา บ้าน iPhone ของเราจะใช้ตำแหน่งที่ตั้งของเราเพื่อควบคุมอุปกรณ์เสริมเมื่อเราไปถึงหรือออกจากตำแหน่งที่ตั้งที่กำหนดครับ เช่น การเปิดไฟเมื่อเพื่อนๆกลับถึงบ้าน การทำงานนี้จะทำงานผ่านระบบ ไอ โอ ที หรือ Internet of Things ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้งานอุปกรณ์เหล่านี้เลย หรือใช้งานแต่ไม่ได้ใช้คุณสมบัติในการอ้างอิงกับตำแหน่ง สามารถปิดเอาไว้เพื่อประหยัดแบตเตอรี่ได้ครับ การตั้งค่ารายการถัดมาปรับเทียบความแม่นยำเข็มทิศ หรือ Compass Calibration การตั้งค่านี้จะทำให้ข้อมูลเข็มทิศที่ใช้ในแอปต่างๆ แสดงทิศทางที่คุณกำลังมุ่งหน้าไป เช่น เมื่อเพื่อนๆใช้แอปแผนที่และแอปการนำทาง การตั้งค่าในส่วนนี้จะใช้ข้อมูลตำแหน่งเพื่อทำให้เข็มทิศมีความแม่นยำมากขึ้น ถ้าเพื่อนๆต้องการให้เข็มทิศทำงานได้อย่างแม่นยำให้เปิดเอาไว้ครับ ไม่ควรปิด แต่ถ้าไม่ได้ใช้คุณสมบัติในการนำทางในแอปต่างๆ สามารถปิดได้เลยครับ สำหรับการตั้งค่าระบบเครือข่ายและไร้สายหรือ Networking and Wireless การตั้งค่านี้จะใช้ข้อมูลสำหรับเก็บเครือข่าย Wi-Fi รอบๆตัวเพื่อส่งไปยัง Apple ในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ เพื่อนๆสามารถปิดได้เลยครับ ในข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมา แตะปิดใช้ สำหรับการตั้งค่าวัดการเคลื่อนไหวและระยะ หรือ Motion Calibration and Distance เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยให้ iPhone ใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวและตำแหน่งที่ตั้งของเรา เพื่อคำนวณข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวและระยะทางครับ เช่น คำนวณระยะทางที่เราเดินหรือวิ่งได้อย่างแม่นยำ โดยใช้ข้อมูลตำแหน่งจาก จี พี เอส และการเคลื่อนไหวจากเซ็นเซอร์ หรือการวัดแคลอรี่ที่เผาผลาญ ระยะที่เดิน หรือความสูงที่เราปีนขึ้นไป เป็นต้น ถ้าเพื่อนๆใช้งานแอปที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและการออกกำลังกาย ก็สามารถเปิดใช้งานได้ครับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้เลยก็ปิดการใช้งานไปเลยครับ การตั้งค่าถัดมาสายโทรและ เอส โอ เอส ฉุกเฉิน หรือ Emergency Call and เอส โอ เอส ในเวลาที่เพื่อนๆทำการโทรฉุกเฉิน นอกจากตำแหน่งที่ตั้งที่ได้ส่งให้กับบริการฉุกเฉินแล้ว iPhone หรือ Apple Watch ของเรายังทำให้ข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งเสริมมีให้ใช้งานได้ผ่านทางบริการข้อมูลฉุกเฉินขั้นสูงอีกด้วย ซึ่งอาจรวมถึงข้อมูลที่อยู่ หากตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบันของเราอยู่ใกล้กับที่อยู่ที่บ้านหรือที่ทำงานในบัตรรายชื่อส่วนบุคคล นอกจากนี้การสั่งให้ใช้งาน เอส โอ เอส ฉุกเฉิน จะส่งตำแหน่งที่ตั้งของเราให้กับรายชื่อฉุกเฉินของเราเมื่อวางสายด้วยครับ โดยข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งที่ได้จากข้อมูลสาธารณะ จะเป็นข้อมูลส่วนตัวไม่สามารถใช้ในการระบุตัวตนของเราได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิต ทรัพย์สินและร่างกาย แนะนำให้เปิดสวิตช์นี้เอาไว้ เวลาที่มีเหตุฉุกเฉินขึ้นมา จะได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีครับ สำหรับสวิตช์ Sharing Framework เป็นฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการและการแชร์ข้อมูลระหว่างแอปหรืออุปกรณ์ โดยอาศัยข้อมูลตำแหน่งที่ตั้ง เพื่อปรับปรุงประสบการณ์การใช้งานในการแชร์ข้อมูล ให้เหมาะสมกับบริบท หรือสถานการณ์ของผู้ใช้งาน เช่น เมื่อเราแชร์ข้อมูล รูป วิดีโอ หรือไฟล์ผ่านฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้อง เช่นผ่าน AirDrop หรือ Message ระบบสามารถใช้ตำแหน่งที่ตั้งเพื่อช่วยปรับคำแนะนำหรือทำให้การแชร์รวดเร็วขึ้น หรือช่วยให้แอปสามารถแชร์ข้อมูลหรือเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆ โดยคำนึงถึงตำแหน่ง เช่น การส่งตำแหน่งปัจจุบันไปให้กับเพื่อนผ่านแอป Find My หรือค้นหาของฉัน รวมถึงการแชร์ที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ที่คุณอยู่ ผ่านแอปข้อความเป็นต้น ปิดท้ายด้วยตำแหน่งที่ตั้งสำคัญและเส้นทาง หรือ Significant Locations การตั้งค่าในส่วนนี้ iPhone และอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออยู่กับ iCloud ของเรา จะเก็บข้อมูลสถานที่ต่างๆที่เราไปเมื่อเร็วๆนี้ พร้อมกับบันทึกด้วยว่าเราไปบ่อยแค่ไหน และไปเมื่อเวลาใดบ้าง เพื่อเรียนรู้สถานที่ต่างๆที่สำคัญกับตัวเรา ข้อมูลนี้จะถูกเข้ารหัสแบบต้นทางถึงปลายทาง และ Apple ไม่สามารถอ่านได้ครับ เพื่อนๆที่ใช้งานคุณสมบัติ การชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่ หรือต้องการบันทึกไทม์ไลน์การเดินทางของเรา ควรเปิดการตั้งค่านี้เอาไว้ครับ เพราะถ้าปิดไปอาจจะทำให้คุณสมบัติการชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่ทำงานได้ไม่ถูกต้อง และในส่วนของไทม์ไลน์นั้นก็จะไม่มีการบันทึกว่าเพื่อนๆไปที่ไหนมาบ้างครับสำหรับการตั้งค่าในหัวข้อการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ จะช่วยส่งข้อมูลต่างๆไปยัง Apple เพื่อปรับปรุงการทำงานต่างๆ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะส่งหรือไม่ส่งอะไรบ้าง ถ้าปิดหมดก็ลดการใช้พลังงานช่วยประหยัดแบตเตอรี่ให้กับเครื่องได้ครับ เพราะเครื่องไม่ต้องเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ และไม่ต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต เพื่อส่งข้อมูลไปให้กับ Apple นั่นเอง แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการช่วยในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ ก็เลือกเปิดเอาไว้ได้ครับ เริ่มต้นที่การวิเคราะห์ iPhone จะส่งข้อมูลวิเคราะห์การใช้งานต่างๆไปยัง Apple เพื่อให้ Apple ใช้เป็นข้อมูลในการปรับปรุงการทำงาน ข้อมูลเหล่านี้ไม่มีข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับสำหรับสวิตช์ปรับปรุงความแม่นยำของตำแหน่งที่ตั้ง การเปิดสวิตช์นี้เอาไว้จะช่วยให้ Apple ปรับปรุงความถูกต้องของตำแหน่งที่ตั้งครับ ด้วยการเก็บข้อมูลจุดอับสัญญาณและพิกัดของเสาสัญญาณ Wi-Fi บริเวณที่เราอยู่ส่งไปให้ Apple ถ้าไม่ต้องการส่งข้อมูลอะไรสามารถปิดได้เลยครับ ไม่มีผลเสียต่อการใช้งาน Google Map หรือแอปนำทางต่างๆ ไม่มีผลต่อแอปแผนที่ด้วยครับ การปิดเอาไว้ยังช่วยประหยัดแบตเตอรี่ เพราะเครื่องไม่ต้องคอยเก็บข้อมูลและอัปโหลดส่งกลับไปที่ Apple ถัดมาเส้นทางโดยสารและการจราจร เมื่อเปิดสวิตช์นี้เอาไว้ iPhone ของเพื่อนๆ จะส่งตำแหน่งที่ตั้ง จี พี เอส ข้อมูลความเร็วของการเคลื่อนที่และความกดอากาศอยู่เป็นระยะแบบเข้ารหัส ไม่มีการระบุตัวตนไปยัง Apple เพื่อใช้เสริมฐานข้อมูลสภาพการจราจรและปรับแก้ความผิดเพี้ยนจากชั้นบรรยากาศที่ได้จากข้อมูลสาธารณะ นอกจากนี้เมื่อเพื่อนๆเปิดแอปใกล้กับสถานที่น่าสนใจ เช่นห้างร้านสถานประกอบธุรกิจหรือสวนสาธารณะ iPhone ของเพื่อนๆจะส่งข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งในรูปแบบที่ไม่ระบุตัวตน และเข้ารหัสไปที่ Apple ซึ่ง Apple อาจเก็บรวบรวมสะสม และใช้เพื่อแจ้งให้ผู้ใช้ทราบว่าสถานที่ที่น่าสนใจนั้นเปิดอยู่หรือไม่ และมีผู้ใช้บริการมากน้อยเพียงใด การตั้งค่าถัดมาปรับปรุงแผนที่เมื่อเปิดสวิตช์นี้ Apple จะเก็บรวบรวมข้อมูลที่ได้รับจากการตั้งค่าตำแหน่งที่ตั้งสำคัญก่อนหน้านี้ โดย Apple จะเชื่อมโยงข้อมูลนี้กับที่อยู่ที่เชื่อมโยงกับ Apple ไอ ดี ของเรา เพื่อประมาณตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ โดยข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งนี้ไม่มีการเก็บข้อมูลส่วนตัวใดๆของเรานะครับ แต่จะใช้เพื่อปรับปรุงการทำงานของแอปแผนที่ รวมถึงผลิตภัณฑ์และบริการตามตำแหน่งที่ตั้งอื่นๆของ Apple เท่านั้น ถ้าไม่ต้องการส่งข้อมูลในส่วนนี้ก็ปิดไปได้เลยครับ สำหรับสวิตช์ด้านล่างสุดไอคอนบนแถบสถานะ เมื่อเปิดสวิตช์นี้เอาไว้ทุกครั้งที่บริการของระบบมีการเข้าถึงข้อมูลตำแหน่งของเรา ไอคอนรูปลูกศรจะแสดงขึ้นบนแถบสถานะให้ทราบเลยครับ เราไปดูตัวอย่างการใช้งานกันครับ เมื่อเปิดสวิตช์เพื่อนๆจะเห็นว่าไอคอนรูปลูกศรแสดงขึ้นมาแล้วครับ ถ้าไม่ต้องการให้แสดงก็สามารถปิดสวิตช์ไอคอนบนแถบสถานะได้เลย ทั้งหมดนี้เป็นรายละเอียดการตั้งค่าของบริการระบบ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกเปิดหรือปิดเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ให้กับ iPhone และ iPad ของเพื่อนๆได้ครับ เพื่อนๆสามารถเลือกการตั้งค่าต่างๆได้อย่างยืดหยุ่น ปรับเลือกได้ตามความต้องการในการใช้งานของแต่ละคนได้เลยครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ